สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องชายหนุ่มกับม้าพยศ เป็นนิทานที่ให้ข้อคิดสาระดีๆ รวมถึงคติสอนใจสำหรับเพื่อนๆน้องๆ ทั้งหลายเป็นอย่างดี การครั้งหนึ่งในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มอยู่คนหนึ่ง เขามีความคิดที่ว่าตนเองเป็นคนที่ขี่ม้าได้เก่งที่สุด วันหนึ่งเขาเดินเล่นณทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ ด้วยความคึกคะนองของตัวเอง ที่เห็นม้าตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่ริมทาง ด้วยความมั่นใจในตัวเอง เขาจึงวิ่งและกระโดดขึ้นขี่บนหลังม้า เจ้าม้าเมื่ออยู่ดีอยู่ดี มีอะไรไม่รู้ขึ้นมาอยู่บนหลังมัน มันจึงตกใจและควบคุมสมาธิของตัวเองไม่ได้ และวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปข้างหน้าอย่างไร้ทิศไร้ทาง จนทำให้ชายหนุ่มคนนั้นติดอยู่บนหลังมันไปด้วย ในขณะที่ม้าวิ่งผ่านหมู่บ้านของเขาด้วยความเร็วสูง ชาวบ้านจึงตะโกนถามเขาว่า เอ้า นี่เจ้าจะรีบไปไหนรึ ถึงควบม้ารวดเร็วขนาดนี้ ชายหนุ่มหันกลับมาตอบด้วยน้ำเสียงอันตกใจว่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะรีบร้อนไปไหน เพราะข้าไม่ได้บอกให้มันวิ่งเลย มันพาข้าวิ่งไปเองต่างหาก หลังจากนั้นเจ้าม้าเมื่อได้สติ มันจึงหยุดแบบกระทันหัน จึงทำให้ชายหนุ่มพุ่งตกหลังม้า ตกเข้าสู่กองโคลนกลางหมู่บ้านต่อสายตาชาวบ้าน ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นที่เห็นเหตุการณ์ ก็หัวเราะเยาะเขาอย่างสนุกสนานเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำการสิ่งใดต้องคิดให้รอบคอบถึงผลเสียที่จะตามมา